มันจะเป็นไปได้ไหมที่การ์ดย้ายเซิร์ฟเนี่ย มันไม่ขายอีก ก็คือซื้อแล้วซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นอะ ไม่ขายอีกแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ไหม คือถึง cooldown จะครบ ถึง cooldown ไอ้ตรง season info น้องไปกดที่ season info ดิถึง cooldown จะครบก็จริง แต่ไม่มีการ์ดอะ จะออกยังไง
เออไม่รู้อะ
เออ
ต้องรอ30 วันว่าแบบมันจะซื้อการ์ดได้ยังไง
มันจะเป็นไปได้ไหมที่cooldown ครบแล้วก็จริง แต่ไม่มีการ์ดก็ออกไม่ได้ <laughs> มันจะเป็นไปได้ไหม ทีนี้พี่เลยมานั่งคิดไว้เฮ้ย กูจะเอาการ์ดของน้องๆใน Discord มาเผาทิ้งงี้เหรอ เก็บไว้ให้มันดีกว่าไหม เออ แบบว่าเฮ้ย ถ้าเกิดแบบว่า มันไม่ขายการ์ดล่ะ ไปดูตรง season goal ดิ เห็นป่ะ ปกติแล้วอ่ะ ถ้าเกิดมันคิดว่า cooldown ครบแล้วมันก็ใช้การ์ดต่อได้เงี้ย มันก็ควรจะซื้อได้ทุกๆอาทิตย์ทุกๆ season หรือเปล่าวะ น้องลองอ่านภาษาอังกฤษตรงคำอธิบายสิ มันแปลว่าอะไรอ่ะ พอจะแปลได้ปะ
Season
มันคือ Special Event ถูกไหม Special Event ใช่ไหม
ใช่ Special Event Item Only หนึ่ง
อะไรavailable ใช่ปะมันบอกว่ามันแจกให้เฉพาะเป็นอีเวนท์ที่ Winter มันมา โอ้เนื่องจากโอกาสที่ Winter มา มันจึงแจกการ์ดย้ายเซิร์ฟให้ ถูกไหม
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีอีเวนต์อะไรอีกแล้วไง เพราะงั้น1 ID ได้แค่1ใบเท่านั้น
ใช่
ถ้าเกิดย้าย season ถ้าเกิดคุณบอกว่า เอ้ย พี่รอ cooldown จบปุ๊บก็สามารถย้ายต่อได้ แล้วเช็คการ์ดละเอียดในการย้าย
เขาบอกว่า เขาบอกว่าไอเทมกิจกรรมพิเศษมีเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้น only
Only
only one
one only one เท่านั้น หมายความว่าใครที่ใช้ไปแล้วก็คือก็ไม่สามารถย้ายได้อีกแล้วถูกไหม ไม่ใช่
ใช่
มันไม่สามารถย้ายได้อีกแล้วพอมานั่งคิดดู เฮ้ยน้อง มันคือไอเทม rare นี่หว่า มันคือการ์ดนางฟ้านี่หว่าเฮ้ย ใช่ไหม มันคือการ์ดนางฟ้าเลยแหละ ก็คือถ้าเกิดใครยังไม่ใช้ก็เก็บไว้ได้สมมติว่าจะขายดีอ่ะก็คือราคาได้อยู่นะ ใช่ไหม ก็มันก็เป็นการ์ดใบเดียวอะคือแบบมันมีใบเดียวคือ
โอ้ใช้ไปแล้วด้วย
เออ คือมีแค่ใบเดียวใช้การ์ดเจเซิร์ฟได้แค่ใบเดียวได้แค่ครั้งเดียวไง สิทธิ์ครั้งเดียวอะไรประมาณเนี้ย ก็เดี๋ยวรอดูอีก30วันข้างหน้าก็ได้เออถ้าเกิดแบบว่าเอ้ย30วันหน้าว่าการ์ดแม่งรีให้กดได้ โอเค ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถ้าเกิดอีก30วันข้างหน้า แม่งไม่ได้ขึ้นมา
ป่วย
<laughs>
เออกำลังจะคุยกับพี่แมวพอดีว่าไอ้ย้ายเซิร์ฟอะก็คือพี่แมวจะย้ายไปวันที่13ใช่ไหม
ใช่
13 13